อะไรวะ
น้องครับ อย่าไปกลัว เราไม่ได้ดูถ้ากลัวแล้วเราเข้าไปแล้วสติเราจะแตก แล้วไม่ใช่อะไรติดดับๆมันเป็นเพราะอะไร
ไฟ ไม่รู้ดิจะดับไม่รู้เป็นเพราะอะไรไม่รู้เนี่ย ดูดิ ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับพบกับเชนคนหลังข่าวนะครับก็ถ้าเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเชนด้วยนะครับ ก็ในค่ำคืนนี้นะครับผมจะมาพิสูจน์บ้านร้างอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผมเคยมา คืนก่อนนะครับที่มีสาวกะเหรี่ยงเอ้ยครอบครัวกะเหรี่ยงครอบครัวหนึ่งครับที่มาอาศัยบริเวณนี้นะครับแล้วก็ เป็นเหมือนว่าผู้ชายเนี่ยมีแฟนใหม่เนี่ยแล้วผู้หญิงเนี่ยเขาได้รับรู้แล้วก็ผู้หญิงก็น้อยใจเลยทะเลาะกับแฟนก็เลยฆ่าตัวตายนะครับ ก็ในค่ำคืนเนี่ยผมจะมาพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คืนที่แล้วที่ผมมานี่คือว่าผมก็เหมือนกับว่าเจอผมตั้งกล้องทิ้งไว้แล้วก็ผมก็ได้กลับไปเปิดดูที่บ้านนะครับแล้วก็เจอเหมือนว่าดวงวิญญาณนะครับมา ต้องการสื่อสารกับเราอะไรสักอย่างก็ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับก็เหมือนกับว่าดวงวิญญาณดวงเนี้ยเหมือนกับว่าอยากจะมาสื่อสารกับเราแต่ผมไม่กล้าสัมผัสไม่กล้าคุยกับเขามากนะครับเพราะตอนนั้นอ่ะเหมือนกับว่าผม เหมือนกับโดนเล่นงานหนักมากเหมือนกับดวงวิญญาณดวงเนี้ยเหมือนก็ต้องการความช่วยเหลือหรือว่าต้องการอะไรสักอย่างผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับก็ในค่ำคืนนี้ผมก็ไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะครับคืนนี้มีโอกาสดีนะครับผมก็เลยได้ชวนอาจารย์ดูมาพิสูจน์กับผมอีกครั้งหนึ่งครับนี่นะครับ
ก็สวัสดีพี่ๆป้าน้าอาทุกคนครับผมอันดับแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเชนคนหลังข่าว
ครับ
ในค่ำคืนนี้เราจะออกกล้อง2ตัวนะทุกคนแต่ว่า ผมจะมาพิสูจน์ดูเพราะว่าที่ตรงนี้ผมมาปล่อยดวงวิญญาณหมดแล้วนะแต่ไม่นึกไม่ฝันว่าเจ้าของที่เนี่ย มาให้ คนกันเลี้ยงหรือว่า พูดได้คำเดียวว่า เหมือนพ่อผมแหละนะ มาอาศัยให้อยู่เขาไม่มีที่อยู่มาอาศัยวันใดวันหนึ่งแต่ว่าความผิดนี้ก็
อาศัยอยู่
ไม่อยู่กับเจ้าของที่หรือว่าเจ้าของบ้านนะเพราะว่าเขาเป็นคนใจดีเขาอาศัยอยู่แต่ว่าผัวเขาทุกคน
ใช่
แอบมีกิ๊กหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่า คนแถวกะเหรี่ยงเนี่ยถ้ารู้ว่ามีกิ๊กอยู่นู่นนี่เขาเตือนอยู่นู่นนี่เขาเป็นคนน้อยใจแล้วผูกคอตายนะทุกคนผมไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรแต่ว่าพูดได้คำเดียวว่า โอกาสเนี้ยเราต้องมาพิสูจน์แล้วก็ ทุกคนเดี๋ยว ในเมื่อที่ตรงนี้มันเฮี้ยนจริงนะเดี๋ยวเราจะขอเลขอยู่นู่นนี่แต่ว่า
ใช่
ไม่เป็น
เพราะครั้งที่แล้วเราเคยมาขอเลขเด็ดให้พี่ FC ก็ได้พี่ FC ก็ได้ถูกหวยกันหลายๆท่านนะครับที่ช่วยเหลือผมพวกผมก็ได้ทำบุญใหญ่ไปให้แล้วแต่ตอนเนี้ย
ได้อยู่เพราะไอ้บ้านหลังเนี่ย
หลังจากนั้นเราทำบุญใหญ่ปุ๊บแล้วตอนเนี้ยเหมือนกับว่าครอบครัวเนี้ยไอ้ครอบครัวกะเหรี่ยงเนี่ยเขาเข้ามาฝั่งไทยเนี่ยเขาก็รู้จักกับเจ้าของที่ด้วยนะครับเขาก็เลยมาขออาศัยอยู่นี่และอันเนี้ยเหมือนกับเจ้าของที่ที่อาจารย์ดูเล่าให้ฟังว่าทะเลาะกันเรื่อง ชู้สาวอะไรเนี่ยผู้หญิงน้อยใจก็เลยฆ่าตัวตายเนี่ย
อืม อืม
พอผมมาพิสูจน์เมื่อคืนเนี่ยผมเหมือนว่าเจอดวงวิญญาณเนี่ยน่าสงสารนะครับ เหมือนว่าเขาต้องการสื่อสารกับเราทั้งกับผมนะครับ
อืม
แต่ผมเลยข้องใจเนี่ย ผมก็เลยพาอาจารย์ดูมากับผมเพื่อผมจะได้มีเหมือนว่าใจกล้ากว่านี้นะครับเพื่ออยากจะมาพิสูจน์ดวงวิญญาณดวงเนี้ยว่าต้องการอะไรกับเราหรือเปล่าต้องการอะไรไหมใช่ไหมอาจารย์ดู
อืม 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 นั่นแหละใช่เอาอย่างนี้ดีกว่าทุกคน ผมไม่อยากจะคุยเยอะนะคุยเยอะเจ็บคอไปพิสูจน์ความจริงกันดีกว่าว่าดวงวิญญาณเนี่ยมันต้องการอะไรหรือเปล่าหรือว่าต้องมีตัวตายตัวแทนอะไรสักอย่างหนึ่งก็ผมเคยเล่าให้พีเอส
ใช่
ที่ผมมาถ่ายนะ ผ่านมาเกือบปีนะครับก็ต้องมีตัวตายตัวแทนนะทุกคนแต่ว่าที่ตรงนี้ทำไมเจ้าของที่ไม่ทุบบ้านทิ้งอย่างนู้นนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าปะ
ใช่ เราไปไปครับ ไปแล้วไปอาจารย์ดูไปไอ้บ้าน
ก็อะไรครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านร้างอีกครั้งนะ
ใช่ ก็ตอนนี้อาจารย์ดูก็กำลังไปฝั่งนี้เดี๋ยวผมจะไปทางนี้นะครับพี่ FC ทุกคนก็คืนก่อนที่ผมมาเนี่ยเหมือนว่าเจอดวงวิญญาณอะ สาวกะเหรี่ยงคนนั้นอะเหมือนกับว่าต้องการอะไรสักอย่างตอนคืนนี้ผมก็เลยข้องใจกับดวงวิญญาณดวงนี้ผมก็เลยพาอาจารย์ดูมาพิสูจน์กับผมไปเลยนะครับพี่ FC ทุกคนเอางี้ไปใกล้ตอนนี้อาจารย์ดูก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับพี่ FC ทุกคน นี่นะครับ
ทุกคน ไอ้บ้านฝั่งนี้ถือว่าเขาไม่กล้าอยู่ เพราะเขาไปทำงานที่เมือง มันนอนที่ได้ยินเสียง ผู้หญิงหรือว่าอะไรร้องอ่ะ
ก็ตายแล้ว
หรือว่าเขาที่ผูกคอตายวะ
เนี่ยอาจารย์ดู
ใช่หรือเปล่า หรือว่าเชือกที่เขาผูกคอตายนี่เชือกนี้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน ก็คืนก่อนที่ผมมาอาจารย์ดูเหมือนกับผู้หญิงสาวกะเหรี่ยงเนี่ยอยู่ข้างบนบ้านเนี่ย
ตอนบ้านหลังนี้ไม่มีใครกล้ากลับมาอีกแล้วนะเขาไปทำงานแถวเมืองนะ โอ้ โหเยอะจริงนะ
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
แล้วรองเท้าไปไหน
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย ตอนผมมาเมื่อคืนไม่เจอนะอาจารย์ดู
รองเท้าผัวเขาหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันลองเข้าไปดูเฮ้ยประตู
ผัวเขากลับมาหรือเปล่า
ไม่รู้ลองไปเข้าไปดู
อุ้ย
เฮ้ยอะไรวะลมพัด
ถุงมันดิ้นได้เหรอ เฮ้ย เฮ้ย มันไม่ใช่ลมพัดดิ
ใช่ไหม
ผมไม่ได้มานานเลยนะ
เจออะไรไหมอาจารย์ดู
อันนี้กางเกงผัวเขารู้ไงหรือว่ามัน
ไม่รู้
แล้วทำไมมันเละนะ
ก็เจอที่ผมมาก็เจออยู่อย่างเงี้ยสภาพนี้แหละ
อันนี้มันนะ ไม่เคยมานานนะมันเละ
เฮ้ย เชือกนี้หรือเปล่าเนี่ย เชือกนี้ป่ะอาจารย์ดู
น่าจะเป็นเชือกนี้หรือเปล่าไม่รู้
เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยว
อย่าไปกลัว ไม่ต้องเปิดไฟไม่ต้องเปิดไฟฉายหรอก
เสียงมืออยู่ข้างนอก ไปดูข้างนอกกัน นั่นๆๆฟังเสียงฟังเสียง เสียงเดินอยู่ข้างนอก
วิ่งไปดูดิโอ้ย
เฮ้ย ไม่เห็นใครนะจับดู เฮ้ยเสียงร้องในห้อง
เสียงห้องเสียงห้อง
เสียงในห้อง
เสียงห้อง
ไปดูดิไปดูดิ เดี๋ยวจะดูข้างนอกฮะ เจอไหม บริเวณนี้ไม่มีใครอยู่นะครับพี่ FC ทุกคน ถ้าตามล่าอย่างนี้จะเจอไหมเนี่ยอาจารย์ดู
แต่ก็ต้องเดินเฉยๆบอกแล้วต้องปิดไฟฟังเสียง แต่ข้องใจนะคือว่ากางเกงผัวเขาหรือเปล่าเราไม่รู้ได้เจอรองเท้า
รองเท้า แล้วรองเท้าเนี่ยรองเท้าทำงานของผัวเขาหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยที่มาอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยตอนมันอยู่ๆแตกขึ้นมาเว้ยเป็นเพราะอะไรวะ
อะไรอาจารย์ดู
โอ้ย
เฮ้ย
น่าจะเป็นของผู้หญิงคนนั้น ที่เขาผูกคอตายนะเขาใช้
เฮ้ย
อุ้ย เฮ้ย อะไรวะ เวลาจับดูข้าวของของเขานะแล้วมันคืออะไร
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยมันตกไปไหนวะ เฮ้ย
เฮ้ย เสียงอยู่ข้างนอกวะอาจารย์ดู เดี๋ยวไปดู
ไปดูดิ ไปดูไอ้ไม่ต้องกลัวโอ้โหมา
แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยว เจอไหม ในห้องนี้ไม่มีนะอาจารย์ดู เจอเปล่า
ฮะ
เจอไหม
จะมาดูมัน มีอะไรที่ตกลงมาเนี่ย โอ้มันเป็นอะไรนะตรงนี้
เฮ้ยเสียงอยู่ในห้องอาจารย์ดู ฟังเสียง
โอ้ยมันเป็นสำลีอุด เขาอุดจมูกเขาหรือเปล่าเนี่ย
ไหน เนี่ย
มันตกลงมาเนี่ย เสียงอะไรข้างบนอะเสียงเหมือนคนร้องไห้
ใช่ใช่ใช่เสียงในห้อง
ได้ยินปะ ฮะ
เงียบไปแล้ว แล้วเปิดค่ายอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมาดูดิ
ไหน
มันคืออะไรเนี่ย
เฮ้ย
แล้วมันมีพวกยูยาด้วย เดี๋ยวเนี่ย ยังกับเนี่ย เขาน่าจะปิดจมูกปิดหูอะไรคนที่ตายไปแล้ว
เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ยมันตกลงมาได้ไง กลับไปเก็บทีเดียว
เก็บที่เดิมดีกว่าอาจารย์ดูไป
เขาลงไปไม่คล่องใจนะทุกคน
ใช่ไม่มีคนอยู่นะครับ
ผัวเขาแอบกลับมาหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้
เขาเป็นของ เขา นะ เพราะคนไทยเขาจะไม่ใช้กันนะมันคือได้ไงผมก็ไม่เคยเจอมาก่อนมันมีก้อนเนี่ย
เฮ้ย
ไป
เสียงอะไรข้างล่างวะ
จะไปเกิด เอาจริง
เอาไงตั้งกล้องดีกว่ามั้ง เราเข้ามาแนว
เจอแล้ว
เจออะไรกันดู
อะไรดำๆวะเจอไหม
ไม่รู้
นะ
เข้าไปดูไป
นี่มาดูนี่
เฮ้ยขา เฮ้ยขา
อย่าไปทักอย่าไปทักอย่าไปทัก อย่าไปทักอย่าไปทัก
หายไปแล้วเฮ้ย
พ่อมาดีครับ ไม่ได้มาลบหลู่ครับผม ไม่รู้ว่า ทำไมต้องฆ่าตัวตายครับผม บ้ามันสู้มาสิ
เฮ้ย
บุญไปดูดิ
เห็นไหม เมื่อกี้เจออยู่ตรงนี้ไม่ใช่อาจารย์ดู
วันนี้ อย่าไปกลัว
เสียงในห้องเสียงในห้อง
เราเดี๋ยวต้องไปดูนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เสียงดังมากเลย เจอไหม
เฮ้ย เชน
ไหน
คนนี้ปะ นู่นเดี๋ยว นู่น
คนนี้แหละคนนี้แหละจันดู
เฮ้ย
คนนี้เลยคนนี้เลย
พ่อมาดีครับ น้องว่าพี่วะน่าจะเป็นน้องของเราแหละ
ไม่รู้
เพราะเราก็อายุ น้องครับ
ชุดดำนี่แหละ เฮ้ยไฟไปแล้ววะเฮ้ย
ไปให้มันดับไป
เฮ้ย
ทวนตอนนี้ไฟของเชนมีปัญหา น้องครับ ทุกคน เนี่ยเจอกันจ่าเลยผมไม่เคย
เฮ้ย
ผมเป็นสาวคนเลี้ยงนะทุกคน
ไฟเป็นไรวะจันดูติดติดดับ เฮ้ย
มาเว้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เสียงวะ เดี๋ยวเราเจาะจงไอ้ดวงวิญญาณนี้ไม่ต้องไปเจาะจงนู่น
อยู่ที่ไหนล่ะเนี่ย
อ้าว เฮ้ย ไหนเจาะจง
ไฟมันก็ติดติดดับอะไรไม่รู้เนี่ย ดูดิ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ อาจารย์ดูวิญญาณนี้มันเฮี้ยนจริงนะ ถ้าเขาได้มาชวนดวงวิญญาณที่ พี่มาพูดความไป
ยังไม่มีใครมาชวนเลย
ยัง
เห็นชาวบ้านอยู่เนี่ย
และญาติพี่น้องเขารู้ยัง
ญาติพี่น้องไม่รับรู้หรอมั้ง
ไม่รับรู้
ผู้ชายก็หนีไปที่อื่นอ่ะ
หรือว่าเขาปิดข่าวหรือว่า
ปิดเนี่ยดิ
กลัวเจ้าของที่จะเดือดร้อนทุกคน แล้วก็ ผมรู้ว่าเชือกอะไร ผมมาเคยถ่ายอยู่หลายครั้งนะ ไม่เคยเจอเชือกนี้เชือกนี้มันคือเชือกแล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงเดิน เอาไงจะดูตั้งกล้องทิ้งไว้ไหม
แต่บางเราคนไม่เจอ เพราะ เขาไม่
เฮ้ย ไฟฉายก็ไม่สว่างด้วยนะพี่สิผมไม่รู้ไฟฉายเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ดับสนิทเลย
พอมาดีครับผมไม่ได้เฮ็ดเจ้าตลอดแต่เฮ็ดมาอื้อตามมือมือตาบา เขาคงไม่ทำร้ายหรอก พอเรามาพิสูจน์ดูแล้วก็ให้ เอาเฮ้ย
เฮ้ยรองเท้าเฮ้ย
แล้วมาไว้อะไรเนี่ยเฮ้ยมาอยู่นี่ได้ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงร้องอยู่ข้างนอกฉันดู ไฟก็ติดดับนั้น
ไม่ต้องไปกลัวจ้องไป
เจอไหม เดี๋ยวจะเฝ้าอยู่ในบ้าน ในห้อง เฮ้ย
พอมันออกมาไทยอีกนี่มันจะ
เจออะไรไหม
ส่งดูให้ทั่วนะ
เฮ้ย อะไรวะ
นู่น น้องครับ อย่าไปกลัว เราไม่ได้ดูถ้ากลัวแล้วเราเข้าไปแล้วสติเราจะแตก แล้วไม่ใช่อะไรติดดับๆมันเป็นเพราะอะไร
ไฟ ไม่รู้ดิที่ดับไม่รู้เป็นเพราะอะไรไม่รู้เนี่ย ดูดิ
เสียงรถหรือว่าอะไร
เจอไหม
พูดแบบนี้เลยวะ
เฮ้ยรอบๆก็ไม่มีนะอาจารย์ดู
ดูให้ทั่วดูให้ทั่ว อะไรเนี่ย เดี๋ยวว่าตรงหน้าได้เลยเหรอ
เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ตรงนี้เลยเขาจ้องมองเรา
เฮ้ยเสียงน้ำ
ปิดไฟปิดไฟ
ฟัง
เสียง เสียงตัวนี้
จะจ้องไปดู ที่ช่อง
เดี๋ยวไปดูข้างนอก จ้องไปดู
ไม่เห็นอาจารย์ดูเสียงเมื่อกี้ตรงไหน
เสียงอยู่นี่ เดี๋ยวนี้ เจอปะ
ไม่เจอ ไฟฉายก็ติดดับแล้วไม่รู้กัน เฮ้ย
อะไร
กระป๋องมัน อยู่ๆกระป๋องมันก็กระเด็นมาข้างหลังเนี่ย
ฟังเสียง สิ่งมันของเกวียนเยอะมากเลย
ใช่ เอาไงเนี่ยอาจารย์ดู เรามากันเยอะปรากฏตัว
อุ้ยเดี๋ยวกับมีอะไรจับข้างหลัง เดี๋ยวกับมีอะไรจับหลังเลย
เดี๋ยวอาจารย์ดูอยู่ข้างในเดี๋ยวผมอยู่ข้างนอกเอง
น้องครับ น้อง เฮ้ย
อะไรอาจารย์ดู
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร อย่าไปทำ ดูดิ เจออะไรปะ เจอไหมเจอ เจออะไรใช่ไหม อย่าไปดังอย่าไปดังอย่าไปดัง น้องครับ จอแฮกือละเบอ หนูชัว
ใส่หัวอย่างเดียว
จะถึงเข้ามานะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ดูอาจารย์ดูคอมันดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ แสดงว่าเขาตัดเชือกทิ้งว่ะ
เฮ้ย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 อาจารย์ดู
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะอาจารย์ดู
บอกแล้วไม่เป็นไร ไม่วะ
โอ้
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ไฟฉายก็ดำหมดเลยเนี่ยไฟฉายพังหมดเลยนะครับพี่
ลูกชายรุ่นนี้ก็เปิด
FC ทุกคน
ดูดิแบบก็ชัดเต็มนะมันเป็นพ่อเลยวะ ตาสว่างนิดเดียวดู
เก็บไฟฉายก่อน ท่าไม่ดีแล้ววะไฟชูไฟฉายก็เจ๊งหมดเลยเนี่ย
อุ้ยดังในห้อง
ไหนไปดูไป
มันต้องมีอะไรสักอย่างเลย อุ้ยไฟฉายมันอยู่ๆสว่างขึ้นมาแล้วกองแตกเชื้อเลยว่ะดูดิ เฮ้ย แสดงว่าน่าจะผูกคอตายอยู่นี่ว่ะ
เชือก
เฮ้ย แต่ดึงแม่งเลยแล้วไม่โฟนนะ
เฮ้ย
อุ้ย
เสียงข้างนอกเฮ้ย
ไม่ต้องกลัวพอเราดึงเชือกเขาแตกอุ้ยกองแตกเลยทุกคน ดูดิพอเราดึงเชือกเขา เข้าเลยนะเสียงร้องเลย อาจารย์ไม่ได้ตั้งใจที่จะดึงเชือกนะแค่จะมาช่วย
มาทำพิธีให้เขาแล้วอาจารย์ดูท่าไม่ดีแล้ว ดูดิตอนที่ผมมาเมื่อคืนไม่เห็นร้องไวๆอย่างนี้เลยนะ เฮ้ย
ทุกคนผมไม่นึกไม่ฝันว่าจะดึงเชือกเนี่ยนะ พอดึงปุ๊บเสียงร้องไวๆมากเลย
ใช่ ลองไปดูข้างนอก ไม่เจอ ไฟฉายก็ไม่มีแล้ว เฮ้ยเสียงในห้อง
มาเรียกมาลบหลู่ไอ้บอกแล้วไม่อยากจะมาพิสูจน์ ทุกคนเราไม่ได้คิดว่าจะมาทำร้ายเขานะ แค่ดึงเชือกออก เขาเริ่มจะ ร้องห่มร้องไห้ไม่รู้ว่าเชือกเส้นนั้นเดี๋ยวไป นู่นใช่ปะนู่น
ไหน ใช่ อยู่ที่เดิมเขาเนี่ย
เชือกที่เราดึงขาดไว้เสร็จแล้ว
เฮ้ย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้อง ถามว่าเรากลัวเราไม่กลัวนะ จะวิ่งเข้าไปดูนะ
เจอไหม
หายแวบเลยว่ะ อุ้ย เราจะไปรบกวนเขาดีกว่าเช่นเร็ว
ไปตั้งกล้อง
เดี๋ยว
ปิดกล้องก่อนดีกว่านี่ก็ไม่ไหวแล้วโดนเล่นงานเมื่อกี้ล้มเจ็บขาเลย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเราจะไม่กลัวเดี๋ยว
ไม่ไหวแล้วอาจารย์ดูดิ
ไม่เป็นไรเพราะว่าดวงวิญญาณนี่มันนะทุกคนด้วยครับผม
ท่าไม่ดี
แล้วก็เพื่อนๆป้าน้าอาด้วยครับผม เข้ามาแล้วก็อันดับแรกก็ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด แล้วก็เอาเชือก ที่เราดึงขาดเมื่อกี้เช่นไป
เอามาทำอะไรนี่
ทุกคนมันยังไม่ฝันว่าเชือกที่เขาจะผูกคอตายกับอะไรหรือเปล่ากับเชือกนี้หรือเปล่า เราก็ไม่ได้ คิดร้ายกับเขานะหรือว่าอย่างนี้แต่ถ้าเราจะไปปล่อยดวงวิญญาณเอาให้อาจารย์ของผมปลุกเสกหรือว่าอะไรเพราะเชือกนี้ ยังกับมีรอยโดนตัดขาดนะ ก็ในค่ำคืนนี้แหละไม่ได้มาลบหลู่หรือว่าสิ่งใดๆนะแค่มาพิสูจน์ดูว่าดวงวิญญาณที่ใครๆมาพักอาศัยอยู่ตรงนี้แล้วก็ตายเดี๋ยวก็ตายนะแต่เชือกนี้ผมขออนุญาตกับดวงวิญญาณผมจะไปปล่อยดวงวิญญาณนะก่อนที่จะปล่อย ขอแค่ว่า เฮ้ยเชน เฮ้ยเป็นไร เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เชน เฮ้ย ชิน ทุกคนเราจะไม่เอาเชือกแล้ว เฮ้ย ชิน เฮ้ย ไอ้ชิน โอ้โห เชน เชน
อะไร ฮะ
ไปรีบกลับไป
เป็นไร
ไปกลับเร็ว
เป็นไรจะดู
ไปไปไปกลับไป
เป็นไร
เออกลับเถอะไป เอาละทุกคนในค่ำคืนนี้ต้องขอลาพี FC ทุกคนเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับผม
ครับ